สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าชะตาชีวิตคุณดำเนินมาถึงจุดไหนแล้วอ่ะ ชะตาชีวิตคุณนะคะดำเนินมาถึงจุดไหนแล้ว ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ เรามาดูดีกว่า ชะตาชีวิตคุณดำเนินมาถึงจุดไหนแล้ว บางทีเราก็อยากรู้เนาะ ชีวิตฉันเดินทางมาถึงจุดไหนแล้วเนี่ย มันจะหมดหมดกรรม มันจะบุญจะมาหรือยัง หรือมันจะถึงเวลาเปลี่ยนแปลง หรือมันจะอะไรยังไงนะ ใครก็ได้ช่วยบอกทีเนาะ มา ชะตาชีวิตคุณดำเนินถึงจุดไหนแล้ว ดูสินะก่อนหน้านั้นเป็นยังไงล่ะ อืม เจ็ดเหรียญ King of Pentacles นะคะ The Hermit สองถ้วย Nine of Swords นะคะ อืม The Tower สิบถ้วย สามเหรียญ Temperance นะคะ Nine of Pentacles เนี่ยขออีกสักห้าใบสิ แปดเหรียญ อ่า เจ็ดถ้วย Queen of Swords นะคะ Nine of Cups นะ สามดาบ ห้าถ้วย อ๋อ อืม ก่อนหน้านั้นเนี่ย ชีวิตที่ผ่านมาเป็นไงคะ โอ้ย คอตกใช่ ดาวมฤตยูแทรกแล้วแทรกอีกใช่ไหมคะ น่าจะแม่หมอว่าทุกๆเจ็ดปีคุณน่าจะโดนมฤตยูเข้าแทรกสักรอบหนึ่งอะนะ คือจะต้องเจอเจอเรื่อง วิกฤตในชีวิต อย่างน้อยเจ็ดปีอาจจะเจอสักรอบหนึ่ง วิกฤตในชีวิตนี้มันได้ทุกเรื่องนะ ตั้งแต่อุบัติเหตุ การค้าขายล้มเหลว ธุรกิจพังทลาย ความรักขาดสะบั้น โดนโกงเงิน โดนทรยศ บ้านช่องไม่เหลืออะไร จากความร่ำรวยไปเป็นสู่ความไม่มีอะไรเงี้ย หุ้นในธนาคาร เจ๊งบงอย่างเงี้ย คุณน่าจะเคยเจอเจอเรื่องราวแบบนี้ในชีวิต เขาเรียกว่ามันวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ ถ้าชีวิตของคุณเป็นคนที่มีดาวมฤตยูอยู่กับตัว บางคนอาจจะเจอภัยพิบัติน้ำท่วม อ่าไร่นาสวนเนี่ยเป็นยังไงคะพังพินาศกำลังจะได้เก็บเกี่ยวอยู่แล้วอะมันพังพินาศไปกับตา แม่หมอคนหนึ่งที่ทำเกษตรมาแม่หมอรู้ดีค่ะ เวลาที่กำลังจะได้เก็บเกี่ยววันเนี้ย เอ้ยแล้วแบบฝนเทลงมาหรือว่าอะไรมันเทลงมาแล้วมันพังไปหมดอะค่าปุ๋ยค่าแรงค่าอะไรค่าดูแลหลายหลายเดือนที่ผ่านมามันคือหายหมดในพริบตานะ กำไรไม่มีทุนหดหายแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายมีหนี้สินที่ตามมาอันนี้คุณอาจจะเจอเจอเรื่องแบบนี้บางคนอาจจะเจอภัยแผ่นดินไหวไหม บางคนอาจจะเจอเจอ อ่ารถ รถล้มเครื่องบินตก ภูเขาไฟระเบิด อะไรก็แล้วแต่นะคะมันมันเจอเจอได้นะภัยธรรมชาติเหตุที่มันไม่คาดคิดที่มันเกิดในชีวิตคุณน่ะรู้สึกว่ามันจะเกิดบ่อยๆบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่เคยมั่งมีสีสุขในอดีตแล้วมันแปรเปลี่ยนมากลายเป็นความไม่เหลืออะไรเลยก็เป็นได้นะ ก็เป็นได้ใช่ไหมชีวิตของคุณบางคนแบบโอ้ยอยู่กันเป็นครอบครัวมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วอะ อยู่มาวันหนึ่งเขาหอบเสื้อผ้าหนีไปกับคนอื่นหน้าตาเฉยเลย ทิ้งคุณกลางอากาศอะ เอออันนี้ก็อาจจะเป็นดวงชะตาของคุณนั่นหมายความว่าชีวิตของคุณนะมักจะเจอเจอกับ ความผิดพลาดความล้มเหลวในชีวิตมาบ่อยๆแล้วคุณก็มักจะเป็นคนที่ชอบ ชอบคิดถึงอดีตไหมบางคนกำลังจะแต่งงานแล้วอะ แล้วอยู่ดีๆการแต่งงานมันต้องจบสิ้นไปเพียงเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดด้วยอารมณ์ของคุณหรือของเขาก็ตามเนี่ย การตัดสินใจในชั่ววูบมันทำให้ความรักนั้นแตกสลายทำให้แทนที่กำลังจะได้แต่งเนี่ยกลับกลายเป็นการงานเลิกล้างกันแทนมันก็เลยสร้างความเจ็บปวดในฝังใจในชีวิตของคุณมาตลอดนะห้าถ้วยเนี่ย เอ่อมันฝังใจทั้งนั้นที่จริงๆแล้วถามว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตคุณไหมมีนะ มีแหละแม่หมอมองว่ามีทั้งการเงินทั้งธุรกิจทั้งเพื่อนฝูงทั้งความรัก มันมีเข้ามาหาคุณใหม่แหละ แต่คุณ ทำไมถึงเลือกที่จะก้มหน้าก้มตาโทษตัวเอง ขังตัวเองอยู่แต่ในอดีตคะ ทุกคนมันมีอดีตนะทุกคนมีความเจ็บปวดทุกคนมีความผิดพลาดแม่หมอเองก็มี การตัดสินใจที่ผิดพลาดนำมาซึ่งความเจ็บปวดที่มันเป็นชะงักติดใจมาตลอดซึ่งมันไม่สามารถที่จะลบเลือนไปจากหัวใจได้มีค่ะ แต่ถ้าเรามัวแต่คิดแต่เรื่องเศร้าตรงนั้นจนไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ลุกขึ้นมายอมรับความเป็นจริง ไม่ลุกขึ้นมารับสิ่งใหม่ๆข้างนอกคุณก็จะอยู่แต่กับเงาเงาแห่งความทุกข์ เงาแห่งความเสียเสียใจเงาแห่งความเจ็บปวดตลอดเวลาจริงไหม เขาบอกว่าชะตาชีวิตคุณดำเนินมาถึงจุดไหนอะมันถึงจุดที่คุณควรจะต้อง หันมาปรับเปลี่ยนตัวเองไหม หันมาพินิจพิเคราะห์ สิ่งรอบๆตัวของคุณใหม่นะคะ อย่าเอาแต่มองสามถ้วยที่มันลงไปแล้ว คุณลองมองสองถ้วยที่อยู่ข้างหลังของคุณสิสองถ้วยนี่มันรอมานานแล้วนะไม่ใช่ว่าเพิ่งมาตั้งมันตั้งอยู่ตั้งนานแล้วตั้งอยู่ในระหว่างที่สามถ้วยใบนี้ล้มด้วยซ้ำไป แต่คุณไม่เคยหันมามองเลยเห็นปะคุณมองแต่ว่าคุณล้มเหลวคุณผิดพลาดคุณเสียใจคุณคงไปต่อไม่ได้คงไม่มีใครรักคุณจริงคุณคงรักใครไม่ได้อีกแล้วถ้าคุณรักใครเขาก็คงจะไม่รักคุณสุดท้ายเขาคงจะทิ้งคุณไปถ้าคุณทำงานใหม่คุณก็คงจะต้องล้มเหลวอีกคุณต้องเจอเจ้านายที่ไม่ดีอีกถ้าคุณเริ่มกิจการใหม่อีกคุณจะต้องล้มละลายอีกแน่ๆเลยเออคุณจะต้องโดนอย่างงู้นอย่างนี้คือคุณคิดแต่แง่ร้ายเนี่ยคิดแต่อะไรที่มัน ที่มันห่อเหี่ยวหัวใจอ่ะที่มันแบบไม่ยอมฟื้นขึ้นมามองมองในสิ่งที่สองถ้วยที่อยู่ข้างหลังคุณอ่ะ เออเขาบอกว่า ตอนเนี้ยมันถึงจุดที่คุณควรจะต้องลุกขึ้นมาปรับสมดุลตัวเองนะคะ พลิกผันความคิดตัวเองใหม่นะคะคำว่าพลิกผันตัวเองคือพลิกผันความคิดของคุณก่อน ถ้าตราบใดของคุณความคิดคุณไม่เปลี่ยนชีวิตคุณก็ไม่เปลี่ยน แต่ถ้าตราบใดความคิดคุณเปลี่ยน ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปตามความคิดของคุณเพราะความคิดมันจะนำไปสู่การกระทำใหม่ๆที่มันไม่เหมือนเดิมถูกไหมคะแค่คุณมองโลกมองโลกด้านใหม่จากที่คุณมองแต่ด้านมืดคุณหันมามองในด้านสว่างบ้างแค่นั้นเองคุณจะเจอเจออะไรใหม่อยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเลยเนี่ย อ่ะโอเคนะเขาบอกว่าชีวิตของคุณอ่ะมันถึงจุดที่ คุณควรจะต้องหันกลับมามองถ้วยสองใบ ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตามองแต่ถ้วยสามใบที่ล้มไป ให้หันกลับมามองถ้วยสองใบปรับแนวความคิดปรับวิสัยทัศน์ตัวเองปรับทัศนคติตัวเองนะคะไม่ต้องไปปรับทัศนคติใครทั้งนั้น คุณไปบังคับจิตใจคนอื่นไม่ได้หรอกขนาดใจคุณเองคุณยังบังคับไม่ได้แล้วคุณจะไปบังคับใจคนอื่นได้ยังไงถูกไหมทั้งที่ดีเนี่ยบังคับใจตัวเองให้ได้ก่อนปรับทัศนคติปรับความคิดของคุณใหม่ก่อนอย่ามองแต่โลกในแง่ร้าย วันนี้มีฝนตกพรุ่งนี้ก็มีแดดออก นะ วันนี้เงินหมดพรุ่งนี้ทำงานก็มีเงินเข้ามาใหม่นะคะวันนี้รักล้มสลายไปแล้ววันหน้าก็มีคู่บุญของคุณเข้ามาใหม่อยู่ดีคู่คนเราก็ไม่ได้มีคนเดียวในชีวิตในทุกชาติภพปะ คนเราเกิดมาตั้งกี่ชาติกี่ภพมีคู่ตั้งเยอะตั้งแยะคุณจะกลัวทำไมถ้ามันเป็นคู่กรรมจบก็คือจบถ้ามันบุญไปต่อไม่ได้จบก็คือจบมันก็มีคู่บุญของคุณต่ออีกอะสองถ้วยเนี่ยคุณก็เปิดรับรอเขาสิคะเนี่ยสองถ้วยรออยู่เนี่ยทำไมคุณเลือกที่จะไม่เอาอ่านี่แม่หมอถาม เนี่ยค่ะ สองถ้วยเนี่ยรอคุณอยู่อ่ะคู่รักคนใหม่ คู่รักใหม่ของคุณรอคุณอยู่หนุ่มรูปงามสาวรูปสวยคนเก่งคนขยัน เออคนเก่งคนขยันแต่ทำไมคุณถึง หากำแพงกั้นตัวเองตลอดเวลา คนดีๆเข้ามาหาคุณพร้อมที่จะมอบความรักความจริงใจให้คุณคุณมัวแต่คิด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 สิ่งที่มันผิดหวังคิดสิ่งที่มันเจ็บปวดแล้วก็สร้างกำแพงให้กับตัวเองหวาดกลัว หวาดกลัวการพังทลายการพังพินาศ เอ่อ โอเคแหละความพังพินาศมันเกิดได้กับทุกคนแหละค่ะ เพราะ ความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนไงจริงไหมชีวิตน่ะมันคือความไม่แน่นอนนะคะสิ่งที่คุณเห็นว่าคุณมีกินมีใช้ทุกวันนี้คือความแน่นอนใครจะไปรู้พรุ่งนี้เกิดภัยพิบัติมาคุณอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้เหมือนเหมือนกันนั่นแหละความแน่นอนคือความไม่แน่นอนดังนั้นอะไรที่มันจบมันสิ้นไปแล้วก็ให้มันผ่านเลยไปนะถือเป็นประสบการณ์ถ้ามันเป็นความผิดพลาดจากตัวคุณเองคุณก็ เอาประสบการณ์ตรงนั้นน่ะมาปรับใช้ในปัจจุบันกับคนใหม่ที่เขารักคุณแล้วอย่าทำให้มันผิดพลาดเหมือนกับอดีตที่มันผ่านมาแค่นั้นเองคุณก็จะมีความสุขในชีวิตได้แล้ว อืมเอาอดีตมาเป็นบทเรียนนะคะเอาอดีตมาเป็นประสบการณ์ไม่ได้เอาอดีตมาเป็น มาเป็นตัวฉุดรั้งคุณตัวขังคุณเอาไว้เนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนั้นเออเขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหม่เลยรักครั้งใหม่คุณเข้ามาแล้วเป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณ คู่คนนี้เนี่ยเขาพร้อมที่จะแต่งงานเป็นครอบครัวพร้อมที่จะดูแลคุณเขารับสภาพครอบครัวคุณได้รับสภาพตัวคุณได้ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงคุณจะเคยล้มละลายอะไรมาหรือว่าจะยังไงก็ตามเขารับตัวตนที่ตัวคุณได้ ใจคุณกับเขามันสื่อกันได้ ไม่ว่าคุณกับเขาเนี่ยสถานะจะแตกต่างกันเช่นไหนอายุจะแตกต่างกันเพียงไรคุณกับเขาเนี่ย ความคิดความรู้สึกความเข้าใจกันน่ะมันจะเติมเต็มหัวใจกันได้มันจะสื่อจิตสื่อใจกันได้นะคะ อ่าดังนั้นนะลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาสร้างฝันใหม่เขาบอกว่าลุกขึ้นมาสร้างฝันใหม่ค่ะ อย่ามองแต่สิ่งที่ผิดพลาดแต่จงลุกขึ้นมารีบสร้างฝันของตัวเองใหม่แน่นอนคนเรามีความฝันความฝันมันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังแล้วมันจะต้องประสบความสำเร็จในทันทีไม่ใช่ว่าเราคาดหวังแบบนี้แล้วสิ่งนี้จะต้องสวยงามโปรยไปด้วยกลีบกุหลาบ ไม่เกี่ยวเลยค่ะ คาดหวังสิ่งนี้ถ้าสิ่งนี้ล้มเหลวเราไปคาดหวังสิ่งใหม่สิมันมีสิ่งที่ให้คาดหวังอีกเยอะแยะเส้นทางนี้มันไปไม่ได้ก็ไปเส้นทางใหม่สิถนนชีวิตมีตั้งเยอะแยะ ถนนยังมีตอกมีซอยถูกปะแล้วทำไมชีวิตเราจะไม่มีตอกไม่มีซอยล่ะมันก็มีนั่นแหละค่ะสุดท้ายมันก็ทะลุไปถึงเป้าหมายได้เหมือนกันเออดังนั้นแล้วลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาสร้างฝันของคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองลุกขึ้นมา take action ลุกขึ้นมาทำงานลุกขึ้นมาทำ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  ทำในสิ่งที่คุณฝัน ฝันได้แต่อย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องสำเร็จมันจะต้องปูไปด้วยกลีบกุหลาบ ทุกๆงานทุกๆอาชีพทุกๆคนทุกๆความรู้สึกทุกๆคู่แท้ของคุณมันไม่ได้ปูไปด้วยกลีบกุหลาบลิ้นกับฟันมันยังกระเทาะกัดกันได้นับภาษาอะไรคนสองคนที่ต่างที่ต่างภูมิต่างบุญต่างกรรมมาอยู่ด้วยกันมันก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาแหละค่ะแต่คุณจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับความเข้าใจกันนะคะปรับอารมณ์ปรับความเข้าใจกันเรียนรู้กันและกัน ที่สำคัญใครที่เคยล้มเหลววิกฤตทางด้านการเงินและการงาน ลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาแน่นอนที่สุดสิ่งที่คุณทำในวันนี้สิ่งที่คุณลุกขึ้นมาใหม่ในวันนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่ความมั่งมี ความมั่งมีกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเคยเป็นคนที่มั่งมีเคยเป็นคนที่มีความสุขเคยเป็นลูกคุณหนูคุณนายคุณชายอยู่ดีๆตกตกต่ำมาแบบจนไม่เหลืออะไรจนต้องไปเช่าบ้านอยู่เช่าห้องอยู่เงินทองไม่มีกินมาม่า ก็นี่ไงก็อย่างน้อยก็สอนคุณไงว่าชีวิตคุณน่ะมันชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนวันนี้กินหูฉลามพรุ่งนี้อาจจะกินมาม่าวันนี้กินมาม่าพรุ่งนี้อาจจะกินหูฉลามแต่มันก็คือของกินที่กินเข้าไปแล้วทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้เหมือนกันหรือปะ เหมือนกันเนอะดังนั้นก็อย่าไปยึดติดของกินอย่าไปยึดติดว่าเงินทองเมื่อก่อนมันมีแล้วตอนนี้มันไม่มีแล้วคุณจะนั่งเศร้าเสียใจทุกข์ระทมไม่ทำอะไรแล้วไม่ใช่ ลุกขึ้นมาทำค่ะเขาบอกลุกขึ้นมาทำกิจการงานของคุณอย่านิ่งเฉยเงินทองมีเท่าไหร่มีน้อยนิดใช่ไหมเอาขึ้นมาลงทุนค่ะลงทุนในสิ่งที่คุณถนัดลงทุนในสิ่งที่คุณฝันที่อยากจะทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะกลับมามั่งมีเงินทองเหมือนเดิมนะโอเคไหมเขาบอกว่าจุดของชีวิตของคุณน่ะชะตาของคุณมันดำเนินมาถึงจุดที่คุณจะ เปลี่ยนจากความไม่มีมาสู่ความมีแต่นั่นคือคุณต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองกระทำด้วยตัวเองด้วยนะคะอย่าไปฝังจิตฝังใจอยู่กับอดีตความรักกำลังมาบางคนอาจจะได้คู่รักที่เป็นคู่เศรษฐีคู่เศรษฐีที่พร้อมที่จะมาปนเปื้อคุณมาปนเปคุณมาดูแลเอาใจใส่คุณมาอยู่เป็นครอบครัวคุณมาทำให้คุณกลับเข้ามามีชีวิตที่มั่งมีมีงานการที่มั่นคงอีกก็ได้นะคะเขาบอกว่าให้รีบลุยสิคะลุยขึ้นมาทำเลยค่ะชีวิตมันมาถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้ว ชีวิตของคุณน่าจะ เคยล้มล้มแบบสาหัสสากรรจ์มาแน่นอนค่ะแม่หมอเชื่อว่าอย่างนั้นถ้าตามหน้าไพ่ชุดนี้แต่มันถึงเวลาแล้วนะถึงเวลาจุดที่สิ่งที่คุณเคยเสียไปสูญเสียไปมันจะกลับคืนมาสู่คุณแต่คุณต้องลุกขึ้นมาทำค่ะลุยค่ะลุยลุยลุยนะโอเคลุยนะอ่าบ้านช่องใครที่ไม่เคยมีบ้านช่องเลยใครที่แบบปวดร้าวแสนสาหัสอสังหาก็มีปัญหานะคะไม่ต้องห่วงนะในสิ่งที่คุณลุยรอบนี้เนี่ยคุณจะได้อสังหาได้ธุรกิจได้การเงินการทองเข้ามาแบบ แบบดังใจหวังอะค่ะ เออคุณคาดหวังไว้เท่าไหร่ไม่รู้แหละค่ะแต่สิ่งที่คุณคาดฝันไว้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จตามที่คุณหวังนะคะตามที่คุณฝังแค่คุณ ลุกขึ้นมาทำ มองมองอีกด้านหนึ่งของชีวิตนะคะ เอ่อคนที่เขาเคยเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน พันล้านแล้วล้มละลายจนไม่เหลือเนี่ยเขาก็ยังมาเดินเร่ขายแซนด์วิชจนร่ำรวยอีกครั้งหนึ่งได้ เห็นไหมเขาไม่เห็นต้องไปฆ่าตัวตายไม่เห็นต้องขังตัวเองอยู่ในความทุกข์คนที่โดนสามีภรรยาทอดทิ้งไป ล้มคลื่นไปกลางทางที่สุดแล้ว เกือบจะฆ่าตัวตายเนี่ยมีนะมีคนแบบนี้มาหาแม่หมอเยอะแยะเลยเกือบจะฆ่าตัวตายสุดท้ายเป็นไงคะเจอแม่หมอเทศนาทำไปประมาณหนึ่งเดือน <laughs> ตอนนี้ชีวิตมั่งมีเป็นคุณนายค่ะเจอคู่ใหม่ที่คุยร่ำรวยมีความสุขเป็นคุณนายอ่ะคุณเข้าใจป่ะ จากที่เขากำลังจะไปฆ่าตัวตายเพราะคนหนึ่งคนเพราะเขาคิดว่าเขาล้มเหลวในชีวิตทุกอย่างแล้วเนี่ยเหมือนคุณที่คิดว่าล้มเหลวในชีวิตทุกอย่างแล้วอะ แต่เปล่าเลยพอเขาก้าวข้ามจุดนั้นได้แค่นั้นเองคุณเอ๋ยทั้งร่ำรวยทั้งมีสาขากิจการมากมายทั้งคบคู่บุญใหม่เนี่ยเหมือนสิ่งที่คุณกำลังจะเจอเจอนะคะเนี่ยคุณกำลังจะได้บางคน บางคนชีวิตมาถึงจุดที่คุณจะเข้าสู่ทางธรรมแล้ว อ่า มันก็มีสองทางให้เลือก ทางที่หนึ่งคือคุณอยู่ในทางโลกมนุษย์แล้วมันถึงจุดที่คุณจะลุกขึ้นมา active ตัวเองทำตัวเองแล้วสิ่งต่างๆความรักก็ดีความมั่งมีก็ดีเงินทองก็ดีก็ดีงานที่มั่นคงก็ดีมันกำลังจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะมันคือโคการโคจรเนาะการโคจรของวัฏจักรชะตาชีวิตนะ โลกเรามันหมุนยังไงชะตาชีวิตเราก็หมุนอย่างนั้นแหละค่ะมันก็หมุนวนอยู่อย่างนี้แหละอ่าบางคนอาจจะถึงจุดที่ว่า ฉันควรจะเข้าสู่ทางธรรมได้แล้วละซึ่งกิเลสทางโลกได้แล้วคุณก็ถึงจุดนั้นแล้วนะคะถึงจุดที่คุณควรจะปล่อยทุกอย่างแล้วค่ะ แล้วคุณรู้สึกว่าอยู่ทางธรรมคุณสงบกว่าแน่นอนที่สุดคุณก็ได้ได้บรรลุโสดาบันอ่าโสดาบันแน่นอนนะคะขั้นต่ำที่คุณจะได้มาดังนั้นแล้วคุณก็สามารถปฏิบัติต่อไปได้เรื่อยๆก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะเข้าสู่ทางธรรมเพราะว่ามันมาถึงจุดที่คุณควรจะเลือกได้แล้วถึงเวลาแล้วถ้าถามว่าถึงเวลาหรือยังตามหน้าไพ่ชุดนี้ก็บอกว่าถึงเวลาแล้วค่ะ คุณมาได้แล้วนะมาได้แล้วไม่ต้องห่วงอะไรแล้วที่เหลือก็ปล่อยตามบุญและกรรมของแต่ละคนแล้วเนาะคุณก็ไปตามทางของคุณแล้วล่ะค่ะโอเคนะก็เอาเป็นว่าถ้าคุณลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่คุณจะประสบความสำเร็จในความฝันของคุณในสิ่งที่คุณวาดฝันเอาไว้นะคะความรักการแต่งงานการมีครอบครัวการมีฐานะที่มั่นคงการมีธุรกิจที่มั่นคงการมีคนรักครอบครัวอยู่อย่างมีความสุขคุณจะมีได้คุณอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานใหม่ไปต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะคะแต่มันคือการปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณครั้งใหม่นะคะส่วนใครที่พร้อมที่จะเข้าสู่ทางธรรมก็พร้อมเข้าได้เลยค่ะถึงเวลาแล้วนะคะอ่ะก็ยินดีกับคุณตามนี้เนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ